ว่าสายตายาวสำหรับคนที่เหมือนเวลาที่เรามีความรักเนี่ยเราก็แอบมองเขาไกลๆเลยทำให้เราเหมือนเป็นคนที่สายตายาว วันนี้ก็ใส่แว่นมาสำหรับสายตายาวเลยเผื่อจะได้มองทุกๆคนได้ชัดขึ้นนะคะ ครับ จะเอ๋ปิ้ว <laughs> เราต้องให้เข้ากับคอนเซปต์เพลงสายตายาวนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยสต๊อปไม่ได้เตรียมมาแค่เพลงเดียวนะคะ เรายังมีเพลงประกอบละครค่ะ ละครเรื่องนี้นะคะ พวกเราไปถ่ายทำถึงที่ประเทศเกาหลีเลย แล้วก็เป็นละครที่น่ารักกุ๊กกิ๊กชื่อเรื่องว่าซารังเฮรักหมดใจนะคะสต๊อปไม่ได้ร้องคนเดียวด้วย งั้นเดี๋ยวสต๊อปขอเชิญพี่ชายสุดหล่ออีกหนึ่งคนดีกว่าค่ะ ขอเสียงให้กับพี่บอม KPN ค่ะ
ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ น่ารักหรือเปล่า โอเคฟังเพลงต่อไปกันเลย
จากวันนั้น เธอกับฉันไม่เข้ากันสักอย่างไม่รู้ว่ายังไง
พอยิ่งพบยิ่งได้คุยยิ่งไม่รู้เป็นอะไร โลกนี้มันเปลี่ยนไป
รู้สึกมันวิวเมื่อมองตา เธอ
รู้สึกแอบเผลอคิดไปไกล ทำไมไม่รู้
เสียงหัวใจเหมือนมันบอกว่าฉันรักเธอ
ใจ ทั้งใจล่องลอยไปทุกครั้งที่เจอหน้าเธอ เหตุจากความใกล้ชิดกันเสมอจากที่ไม่ใช่เธอวันนี้ใช่เธอ
ซาเฮ ซาเฮ
ที่เคยฝัน ในวันนี้ไม่สำคัญสักอย่าง เธอนั้นคือเรื่องจริง
จากวันนี้จะมีเพียงความคิดถึงความใส่ใจ สองเราจะมีกัน รู้สึกมันเหมือนเมื่อมองตา เธอ
รู้สึกแอบเผลอคิดไปไกล
ทำไมไม่รู้ เสียงหัวใจเหมือนมันบอกว่าฉันรักเธอ
ใจทั้งใจล่องลอยไปทุกครั้งที่เจอหน้าเธอ เหตุจากความใกล้ชิดกันเสมอจากที่ไม่ใช่เธอวันนี้ใช่เธอ
ซาเฮ เสียงหัวใจเหมือนมันบอกว่าฉันรักเธอ
ใจ ทั้งใจ ล่องลอยไปทุกครั้งที่เจอหน้าเธอ เหตุจากความใกล้ชิดกันเสมอ
จากที่ไม่ใช่เธอวันนี้ใช่เธอ ซารางเฮ
ค่ะก็โอ้โหเพลงเมื่อกี้นี่หวานมากๆเลยนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบว่าหวานๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่วันนี้นางเอกของผมนะครับ
ชื่อเพลง
จากเกาหลีตอนนี้เป็นญี่ปุ่นนะ
<laughs> ก็เราต้องอดทนนะคะ ไม่แต่งตัวไม่แคร์อากาศประเทศไทยเลยจริงๆร้อนค่ะ
ถามว่าร้อนไหม
ใช่ไหมครับ มันใช่ใช่ไหมครับ
มันใช่ค่ะ
อะไรครับ